สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาดูแบบฝึกหัด ห้าจุดสอง กไก่ในข้อสองใหญ่บ้างนะคะ ข้อสองใหญ่บอกว่าจงหาผลลัพธ์โอเคไหมคะอ่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะนักเรียน ข้อหนึ่ง ลบสองทั้งหมดยกกำลังสี่คูณกับลบสองทั้งหมดกำลังสามคูณกับลบสองทั้งหมดกำลังศูนย์หารด้วยลบสองทั้งหมดกำลังห้าไอ้ก้อนเนี้ยมันก็คืออะไรคะ มันก็คือหนึ่งเพราะอะไรกำลังศูนย์ก็ได้หนึ่งที่หนูมาคิดตรงนี้ลบสองกำลังสี่ คูณกับ ลบสองทั้งหมดกำลังสามหารก็คือเป็นตัวส่วนเนาะ ลบสองทั้งหมดยกกำลังห้าเสร็จแล้วฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังเอามาบวกกันก็ได้เป็นลบสองยกกำลังสี่บวก สาม ส่วนด้วยลบสองยกกำลังห้า อันบนก็ได้เป็นลบสองยกกำลังเจ็ดถูกต้องไหมคะ อันล่างได้เป็นลบสองทั้งหมดยกกำลังห้าทีนี้ฐานเหมือนกันไหมเหมือนกันเพราะว่าเป็นอะไรเหมือนกันเป็นลบสองเหมือนกัน ฐานเหมือนกันหารกันเลขชี้กำลังนำมา ลบกันค่ะก็ได้เป็นลบสองยกกำลังเจ็ดลบห้า ก็จะได้เป็นลบสองยกกำลังสอง ก็เท่ากับสี่แบบนี้เสร็จแล้วค่ะข้อหนึ่ง มาดูข้อสองพร้อมกันเลยนะคะ สามกำลังห้าคูณกับสามกำลังลบสองคูณกับสามกำลังสองหารสามกำลังสี่ข้อนี้หนูก็ฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังเอามา บวกกัน หารก็คือเอามาเขียนไว้เป็นตัวส่วนแบบนี้นั่นเองอันบนคิดได้เท่าไหร่สามบวกคูณลบได้ลบ ห้าลบสองบวกสองส่วนสามกำลังสี่ ห้าลบสองเหลือ สามบวกสองเป็น เป็นเท่าไหร่คะ เป็นห้าถูกต้องไหมคะหารด้วยสามกำลังสี่ฐานเหมือนกันหารกันเลขชี้กำลังเอามาลบกันได้เป็นสามยกกำลังหนึ่งซึ่งสามกำลังหนึ่งเขาเขียนกำลังหนึ่งไหมไม่เขียนค่ะเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งเขาไม่นิยมเขียนก็เลยเท่ากับสาม ต่อมาข้อสาม สี่สิบเก้าคูณลบเจ็ดยกกำลัง ทั้งหมดยกกำลังสามหารด้วยลบเจ็ดทั้งหมดยกกำลังห้าทำสี่สิบเก้าให้เป็นเลขฐานเจ็ดนักเรียนก็รู้อยู่แล้วว่ามันคือเจ็ดยกกำลังอะไรคะ ยกกำลังสองนั่นเอง คูณกับ ลบเจ็ดทั้งหมดกำลังสาม หารด้วยลบเจ็ดกำลังห้าทีเนี้ยฐานในตัวเนี้ยมันไม่เหมือนเพื่อน เพราะว่ามันเพื่อนมันเป็นไงคะ มันติดลบ เพราะงั้นเราควรจะใส่ลบตรงนี้ไหม ใส่ได้ไหมคะ ใส่ได้เพราะเลขชี้กำลังตรงนี้เป็นบวก ต่อให้เราใส่ลบหรือไม่ใส่ลบ คำตอบที่ได้ก็เป็นบวกอยู่ดี ครูก็เลยเติมลบเข้าไปเพื่อให้อะไรคะ เพื่อให้ฐานมันเหมือนกัน เราจะได้ทำเป็นฐานเหมือนกันคูณกัน เลขชี้กำลังเอามาบวกกันนั่นเองค่ะ ก็ได้เป็นลบเจ็ดยกกำลังห้าส่วนด้วยลบเจ็ดยกกำลังห้าแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วฐานเหมือนกันหารกันเลขชี้กำลังเอามาลบกัน ข้อสี่ทำยังไงคะ อันนี้เป็นตัวตั้งหารด้วยอันนี้เป็นตัวหารเพราะงั้นอันนี้อยู่ข้างบน อันนี้เป็นตัวส่วนอยู่ข้างล่าง ก็จะได้เป็นหกคูณสิบยกกำลังลบสองหารด้วยทั้งก้อนเลย เก้าคูณสิบกำลังสาม ตรงไหนตัดได้หนูก็จะตัด สาม สอง หก สาม สาม เก้า เท่ากับมา ได้เป็นเศษสองส่วนสาม เสร็จแล้วทำยังไงต่อ มาดูตัวสิบค่ะ ฐานเหมือนกัน หารกันเลขชี้กำลังเอามาลบกัน ถูกต้องไหม ก็ได้เป็นสิบลบสองลบสาม เท่ากับเศษสองส่วนสามคูณลบสองลบสามก็ได้เป็นลบอะไรลูก ลบห้านั่นเอง ก็ตอบแล้วค่ะ แค่นี้แหละ ต่อมามาดูข้อห้า เหมือนข้อเมื่อกี้เลยค่ะ สองจุดสี่ คูณสิบยกกำลังลบสาม หารด้วย แปด คูณสิบยกกำลังห้า เสร็จแล้วเราหารตัวข้างบนก่อน เรารู้ว่าอะไรคะ เอา สองจุดสี่ หารแปด สองหารแปดหารสองไม่ได้ใส่ศูนย์ ผ่านจุดใส่จุดรวมเป็นยี่สิบสี่ แปด สาม ยี่สิบสี่ เพราะงั้นคำตอบข้อนี้มันคือเท่าไหร่ ศูนย์จุดสาม ถูกต้องไหมคะ ตัดทอนเรียบร้อยแล้วมันได้ ศูนย์จุดสาม ต่อมาเราก็เอาสิบกำลังลบสาม มันเป็นเศษส่วน แปลว่ามันหารกันอยู่ ก็เอามาลบ ฐานเหมือนกันหารกันเลขชี้กำลังนำมาลบกันเนาะ ลบสามกับลบห้าก็จะกลายเป็นสิบยกกำลังลบแปด ข้อนี้ตอบเท่านี้ค่ะ ต่อมาหนูมาดูข้อหกค่ะ สี่ เอ กำลังห้า บี กำลังอะไรลูก บี กำลังศูนย์ บี กำลังศูนย์หมายความว่าอะไร หมายความว่าเป็นหนึ่ง หารด้วยสอง เอ กำลังสอง บี บี นี่คือ บี กำลังหนึ่งนะ ก็คือ บี นั่นแหละ ทีนี้หนูก็มาเขียนเลยค่ะ สี่ เอ กำลังห้า คูณกับหนึ่ง หารด้วย สอง เอ กำลังสอง แล้วก็ บี ตัดทอนได้ไหม ตัดตรงไหนได้ก็ตัด สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ได้เป็น สอง a กำลังห้าหารด้วย a กำลังสองก็เป็น a กำลังห้าลบสอง ถูกต้องไหมคะ เสร็จแล้วทำไงต่อ b เอาขึ้นมาได้ไหม ถ้าเอาขึ้นมาเป็น b กำลังลบหนึ่งใช่ไหม เพราะงั้นเราก็ติด b ไว้ส่วน b อยู่ข้างล่างแบบนี้ หนึ่งนี้ก็หายไปเลยก็ได้ เพราะอะไรคูณหนึ่งก็ได้ค่าเท่าเดิมเนาะ ก็จะเท่ากับอะไรคะ สอง a กำลังห้าลบสองก็เหลือ a กำลังสาม แล้วก็ส่วนด้วย b ก็จะตอบแล้วค่ะ เอานี้มาเขียนด้วยนะ เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์และ b ไม่เท่ากับศูนย์ค่ะ มาดูข้อสุดท้ายของข้อสองใหญ่ใช่ไหม อืม ใช่แล้ว ห้ายกกำลัง ซี เอ็น คูณกับห้ากำลัง ห้า เอ็น หารด้วยห้ากำลัง ซี เอ็น หนูก็เขียนอย่างนี้เลย เสร็จแล้วข้อนี้ทำไงต่อ ตัดทอนได้ไหมเนี่ย ตัดได้นะคะ นี่ไงมันเหมือนกัน เป็นตัวบนกับตัวล่างตัดกันได้เนาะ เรื่องเศษส่วน แล้วก็มันต้องคูณกันอยู่ด้วยนะ จำด้วยนะคะ เพราะงั้นข้อนี้คำตอบก็คือห้ากำลัง ห้า เอ็น เมื่ออะไรลูก เมื่อ n ทำไม n ต้องเป็นบวก ถ้า n เป็นลบเนี่ย มันจะมาอยู่ข้างล่างเป็นตัวส่วนไง เป็นจำนวนเต็มบวก ข้อนี้ก็ตอบแล้วค่ะ มีเท่านี้ เจ็ด ข้อ ทำมาได้เลยนะคะนักเรียน โอเค สำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย